สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องชาวลาววันนี้พูดถึงรถไฟลาว-จีน หรือจะเรียกว่าจีนลาวก็ได้นะมีการเปิดให้บริการโดยสารมากกว่า30ล้านครั้งตั้งแต่มีการเปิดให้บริการมานะครับข่าวสารนี้พูดถึงจำนวนการเดินรถของรถไฟจีนลาวให้บริการผู้โดยสารมากกว่า30ล้านครั้ง น่าจะคุ้มทุนนะครับในระยะยาวนะ บริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีนจำกัดมีรายงานว่าทางรถไฟจีนลาว ได้ให้บริการผู้โดยสารเดินทางรวมกันถึง 30.2 ล้านครั้ง นับตั้งแต่เปิดให้บริการเมื่อธันวาคม 2564 นับจนถึงวันอังคารที่ 12 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ สำนักข่าวซินหัวมีรายงานว่าทางรถไฟจีนลาวส่วนที่อยู่ในจีน เดินรถไฟโดยสารเพิ่มขึ้นจากวันละ 35 เที่ยวในช่วงการเดินรถเริ่มแรก ปัจจุบันเป็น 51 เที่ยว โดยจำนวนการเดินทางของผู้โดยสารรายวันเพิ่มขึ้นจาก 20,000 ครั้งเป็นสูงสุด 103,000 ครั้ง ด้านทางรถไฟจีนลาวส่วนที่อยู่ในลาวเดินรถไฟโดยสารเพิ่มขึ้นจากวันละ 4 เที่ยวเป็น 12 เที่ยว โดยจำนวนการเดินรถการเดินทางของผู้โดยสารนะครับรายวันเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 720 ครั้งเป็นสูงสุดถึง 12,808 ครั้ง ส่วนปริมาณการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดน ของทางรถไฟจีนลาวสูงสุดนะครับ สูงเกิน 34.24 ล้านตันซึ่งเป็นสินค้านำเข้าและสินค้าส่งออกมากกว่า 7.8 ล้านตัน โดยสินค้านำเข้าและส่งออกครอบคลุม 2,900 ประเภทนะครับเช่น ยางพารา ปุ๋ยเครื่องใช้ไฟฟ้าและยานยนต์ อันหนึ่งทางรถไฟจีนลาวระยะทางรวมกันเนี่ย 1,035 กิโลเมตรเชื่อมโยงนครคุนหมิงเมืองเอกของมณฑลหยุนหนานหรือว่ายุนนานนะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เข้ากับนครหลวงเวียงจันทร์ของลาวถือเป็นโครงการสำคัญของความร่วมมือ1แถบ1เส้นทางที่มีคุณภาพสูงนะครับเห็นไหมครับว่าการที่ประเทศจะพัฒนาได้เนี่ยก็การขนส่งสินค้านะครับการโดยสารของผู้คนที่มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นกรณีของรถไฟจีนลาวหรือว่ารถไฟลาวจีนเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับของอาเซียนที่จะช่วยการพัฒนาการรถไฟให้ทันสมัยที่สุดเป็นหน้าเป็นตาของประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถสร้างเศรษฐกิจที่สำคัญของการขนส่งนะรายรับจากการขนส่งสินค้ารายรับจากผู้โดยสารนะครับ ภูมิใจแทนคนลาวจริงนะพูดต่อไปเนี่ยนะครับก็หวังว่าคนไทยจะมีรถไฟที่ทันสมัยแบบนี้บ้างนะขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ